สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปัง
พบกับเราสองคนนะครับได้ทุกวันเสาร์เวลา แปดโมงตรงเป็นต้นไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ มาอัปเดตความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกีฬากันหน่อยดีกว่าแต่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ครับ
ไม่เล่นกีฬาก็ดูได้
ดูได้ทุกเพศทุกวัยเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้หญิงก็ดูได้
ถูกต้องนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะต้องบอกว่าช่วงรู้ไปหมดของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการว่ายน้ำในทะเลเพื่อการกุศล
นะครับผม อืม
เออ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่แบบวิ่งการกุศลเนาะแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีว่ายน้ำการกุศลทุกปีเลย
ใช่ ค่ะ
นะครับผมก็จะเป็นการว่ายน้ำแบบว่า ข้ามทะเลข้ามเกาะต่างๆ
แบบ เป็นที่เปิดไม่ใช่แบบว่าว่ายในสระว่ายน้ำ
ใช่ ซึ่งยากกว่าปกติ
ยากใช่
นะครับผม
นี่บ้านเราโตโน่ก็เคยทำแล้วนี่
ถูกต้องโตโน่ภาคินพี่ชายผมเอง
อ่า อ๋อค่ะ
ว่ายน้ำการกุศลนะครับแต่ว่าล่าสุดคือมีโควิดมาก่อน
ครับ อ่าเขาชวนคุณไปไหม มีแบบจะไปด้วยกันไหม
มีครับแต่ว่ามันผมน่าจะลำบาก
คุณน่าจะลำบากเหรอ
ไม่คือมันต้องมีการซ้อมพี่คือการว่ายน้ำในเกาะเนี่ยมันต้องซ้อมหนักมากเพราะว่าเรื่องของคลื่นต่างๆอะไรอีก่
ใช
เราก็กลัวไง
ใช่ แต่ว่าตอนนั้นเขาก็มีมาชวนแล้ว
แล้วผม มีมาชวนครับแต่ว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไป
แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซ้อมเลย
คือมีโควิดซะก่อน
อ่าเสียดาย
คือถ้าเกิดว่ายังว่ายยาวๆนะมีสิทธิ์ไปนะแต่ว่าไปพายเรือตามมากกว่า
เสียดาย อ้าว <laughs> ไม่ได้นี่
คงว่ายไม่
คุณต้องไปไหว้กับเขาสิ
น่ากลัวต้องซ้อมก่อน
อ่ะก็ต้องซ้อมก็ต้องซ้อมนะคะอ่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันในเรื่องนี้กับการว่ายน้ำนะคะ
ใช่ครับผม
ในทะเลเพื่อการกุศลนั่นเองกับอีกหนึ่งช่วงของเราด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ อีกหนึ่งช่วงนะครับคือช่วงเรื่องดังปังๆครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่ในยิมนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะบอกเลยว่ามารยาทในการถ่ายรูปเซลฟี่ในยิมเนี่ยควรทำยังไง
โห เห็นเยอะมากนะ
คุณก็ทำ
คุณไม่ทำ
ผมก็ทำ
เออ
ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ายิมทำหมด
ใช่ใช่ คือเห็นเยอะมากๆ ตอนนี้ในโลกโซเชียลใน Instagram ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย ร้อยทั้งร้อยอ่ะ เอาจริงๆเลย อันนี้ตีให้ประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เอาเอาเอาน้อยไว้ก่อนละกัน
ครับ อืม
ว่าแบบเปิดไปโซเชียลใครก็จะต้องเห็นถ่ายรูปในยิม
อ้าวคุณคนเราเล่นมาให้ร่างกายเขาแบบดูดีขึ้นมันก็ต้องมีการแบบอัพรูปให้ดูว่าพัฒนาการเราเป็นยังไง
ค่ะ
ไม่ถ่ายก็แปลก
กันว่าผู้ชายกับผู้หญิงใครถ่ายมากกว่ากันในยิม
หัวนี้ตอบยากนะ
จริงๆอ่ะ เราว่าผู้ชายนะ
เราก็ว่าผู้หญิงนะ
เราว่าผู้ชาย
แต่เราว่าผู้หญิงอ่ะถ่ายมากกว่าเล่น
แต่ผู้ชายอ่ะพอเล่นกล้ามเสร็จแล้วต้องถ่าย
อย่าเถียงกันดีกว่า
ได้
เดี๋ยวมารู้กันว่าใครถ่ายมากกว่ากัน
โอเค ในช่วงเรื่องดังปังๆนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ
ครับ
เช่นเคยค่ะ กับช่วง คิว แอนด์ เอ นะคะ สงสัยตอบให้ วันนี้คุณมีคำถามอะไรถามคุณอาพิษณุคะ
ครับผมวันนี้นะครับผมจะถามคุณอาว่า คุณอาเนี่ยเคยไปนอร์ทโพลมาแล้ว
อืม
ขั้วโลกเหนือ
ค่ะ
อยากถามว่ามันหนาวมากแค่ไหน สามารถวิ่งได้ไหม
ค่ะ
แล้วหดหรือเปล่า หมายถึงว่ากล้ามเนื้อเวลาที่เขาแบบอยู่ในที่
ฮะ
North Pole เนี่ยมันมีการหดตัวมากน้อยแค่ไหน
อ๋อแบบว่ามันหดตัวมันจะไม่แบบไม่ร้อนไม่เหมาะกับการออกกำลังกายหรือเปล่า
ใช่ เราจะมาสัมภาษณ์คุณอากันวันนี้ครับ
อ่าแหมดีจังเลยเรื่องที่คุณสงสัยเนี่ย
น่าจะได้รู้กันเผื่อใครจะไป North Pole ไง
ใช่
จะได้มีความรู้ไว้ก่อน เตรียมตัวยังไง
ค่ะแล้วจริงๆไงมีคำถามอยากจะฝากถามคุณอาอีกอันเดี๋ยวค่อยมาลองถามว่าทำไมโลกถึงร้อน
นะครับ นั่นคือ โอ้โห
เออ
คำถามโลกแตกอีกแล้ว
ใช่คุณอาน่าจะฟังอยู่แล้วเครียดแล้วนะคะตอนนี้
<laughs> ครับผม
<laughs> ถ้าคุณอาตอบไม่ได้เดี๋ยวเดียมีเฉลยค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะส่วนช่วงรู้ไปหมดในช่วงหน้าเดี๋ยวได้มาคุยกันแน่ๆกับการว่ายน้ำในทะเลเพื่อการกุศล
ใช่ครับผมมารู้กันว่าเอ่อทำไมเขาต้องมีการว่ายน้ำการกุศลทุกปีทุกปี
ใช่ค่ะ
และทำไมประเทศเราเนี่ย
ไม่ม
ไม่มี
ี มีน้อยมาก
ใช่ ซึ่งควรจะมีทุกปีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ช่วยกันแบบว่าอนุรักษ์สัตว์น้ำต่างๆ แล้วก็ช่วยกันทำให้ทะเลบ้านเราเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ถูก ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันเรื่องนี้ต่อสักครู่ค่ะ
นะครับผม ครับ